ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ มาเบิ่งผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยกินข้าวแลงนะครับ นะครับ น้าบ่าวนะครับ น้าบ่าวน้าสาวนะครับ เพิ่นนะครับ กินข้าวแลงนะครับ ยามมื้อแลง ผู้ไทยนะครับ อยู่แบบเรียบง่ายนะครับ กินแบบเรียบง่าย กินแบบพอเพียงนะครับ กินแบบง่ายๆ นะครับ มื้อนี้นะครับ กินข้าวแลงนะครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำเดียวนะครับ น้าสาวนะครับ อยู่บ้านนาโดนะครับ น้าสาวนะครับ เพิ่นกินข้าวแลงนะครับ นะครับ สองสามีภรรยาผัวเมียนะครับ ผู้ไทยนะครับ กินข้าวแลง กินข้าวแลงกับเผลอครับ น้าสาวกินข้าวแลงกับเผลอ
ถามก่อนว่า
กินครับ ถามน้าสาวนะ กินข้าวแลงกับเผลอ เว้าผู้ไทยเด้อ เว้า
ตำเขือ
ป่น โอ้ ป่นมะเขือ ผู้ไทยว่าป่นมะเขือนะครับ เนียนมะเขือ ได้เลยเด้อครับ อีกนะครับ ขอทำคลิปนะครับ ขอทำคลิปนะครับ ผู้ไทยกินข้าวแลง กินมะเขือ อันเผลอแดงๆ นะครับ เผลอนี่นะ
ก้อยหมู
ก้อยหมูครับ ก้อยหมูลาบเลือด ผู้ไทยฮ้องลาบเลือดนะครับ เสื้อเลือดน้อยๆ นะครับ มีแม้นซกเล็ก แต่ว่าลาบเลือด เสื้อหมู ก้อยหมูนะครับ อันนี้ล้ามะเขือนะครับ ถ้าภาษาลาวเขาว่าเนียนมะเขือนะครับ เนียนมะเขือนะครับ อันนี้น้าบ่าวนะครับ น้าบ่าว น้าบ่าวน้าสาวนะครับ กินข้าวแลงนะครับ นะครับ ครับ สองสามีภรรยานะครับ คู่ฮักคู่แพงนะครับ นี่คือนะครับ บรรยากาศนะครับ กินข้าวแลงนะครับ ผู้ไทยกินล้ามะเขือนะครับ ก้อยหมูนะครับ เสื้อเลือด แต่ว่าเลือดเพิ่นก็เสื้อน้อยๆ นะครับ เสื้อเลือดน้อยๆ อีบ่าวแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
เบิ่งยัง
เนาะ แซ่บ <laughs> กินหลายๆ เด้อ อายุจักปีแล้ว
77
โอ้ย 77 แล้ว โอ้ย กินข้าวยังแซ่บอยู่ 77 ปีแล้ว
กินยา
กินข้าวแลงกับเผลอ
ล้ามะเขือ
แน่ ลามะเขือ ผู้ไทยว่ามะเขือ ถ้าลาวเอิ้นว่ามะเขีย มะเขีย มะเขือ ผู้ไทยว่ามะเขือนะครับ นะครับ เสียงนะครับ อันก้อยเผลอแดงๆ นะ ก้อยเผลอ ก้อยเผลอนี่นั่น
เผลอนี่
หมู เสื้อเผลอ เขาเสื้อเผลอ
เสื้อเลือด
เสื้อเลือดนะครับ ถ้าเป็นลาวเขาจะว่าเลือดนะครับ ถ้าผู้ไทยว่าเสื้อเลือด อันนี้คือสำเนียงนะครับ สำเนียงผู้ไทยนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้น้าสาวนะครับ เพิ่นก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ กินข้าวแซ่บๆ นะครับ นะครับ เป็นคู่นะครับที่น่ารักมากนะครับ สามีภรรยานะครับ ผัวสาวเมียบ่าวนะ ผู้ไทยฮ้องว่าผัวสาวเมียบ่าวนะครับ เพิ่นก็อายุมั่นขวัญยืนนะครับ 70 กว่าปีแล้วนะครับ มีได้โรคได้ภัยนะครับ กินข้าวกะแซ่บ นอนกะหลับนะครับ เพิ่นว่ากินข้าวแลงกับล้ามะเขือ เพิ่นว่า <laughs> ถ้าลาวก็เอิ้นว่าเนียนมะเขือ ถ้าภาษากลางแล้วซุปนะครับ นะครับ อันนี้ผู้ไทยนะครับ กินข้าวแลงนะครับ ง่ายๆ นะครับ ผู้ไทยกินข้าวแบบง่ายๆ นะครับ กินแค่อาหารอย่างเดียวสองอย่างนี่ก็แล้วนะครับ ขอให้มีข้าวเหนียวนะครับ จ้ำแจ่วก็แล้วนะครับ อันนี้คือวิถีนะครับ วิถีหรือว่าวัฒนธรรมผู้ไทยนะครับ กับข้าวจะไม่เยอะนะครับ เน้นแค่เพื่อได้ข้าวเหนียวนะครับ ปั้นใหญ่ๆ นะครับ แม้แต่ข้าวเย็นนะครับ ข้าวซื่อๆ นี่ กินทาเกลือ เสิร์ฟเกลือ โค่ยเกลือนะครับ โค่ยเกลือก็แล้ว อันนี้คือคนผู้ไทยนะครับ เขาจะไม่เน้นเรื่องอาหารนะครับ อยู่กินเพื่ออยู่นะครับ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะครับ วัฒนธรรมผู้ไทยนะครับ กินอยู่แบบเรียบง่ายขยันนะครับ ผู้ไทยเป็นคนขยัน ประหยัด มัธยัสถ์ อดทนนะครับ ไม่เน้นเรื่องการกินนะครับ ขอเฮอนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อันนี้คือนะครับ ความเป็นอยู่ของผู้ไทยนะครับ นะครับ ไม่เน้นเรื่องกับข้าวนะครับ มีเพิ่นก็กินนะครับ ผักหญ้าคาไทยก็กินนะครับ นำนึ่งผักก็แล้วนะครับ อาหารไม่เน้นหลายอย่าง แค่มีแค่อย่างสองอย่างกินได้ คืออยู่แบบเรียบง่ายนะครับ ว่าง่ายๆ นะครับ อยู่แบบเรียบง่าย มีเน้นเรื่องอาหารการกิน แต่ว่าสุขภาพของคนผู้ไทยนะครับ จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นะครับ เป็นอยู่แบบพอเพียงนะครับ คำว่าคุ้ยคืออะไรครับ คุ้ยคือเผลอ คุ้ยนะ คุ้ยกิน
คุ้ยคือเก่า
คุ้ยคืออะไร ตักกินนะครับ ตักกินเยอะๆ นะครับ ภาษากลางเรียกว่าคุ้ยนะครับ คุ้ยกินให้มันเมิด คือนะครับ ไม่ต้องออมนะครับ กินเลยนะครับ คือนะครับ วัฒนธรรมผู้ไทยนะครับ ส่วนมากจะใช้มือนะครับ จะไม่ใช้
ช้อน
ช้อนนะครับ คือเอามือนะครับ กินด้วยมือ พูดง่ายๆ นะครับ แล้วก็จกข้าวเหนียวนะครับ จกนะครับ จกมุมนะครับ จกลงไปครับ จกนะครับ ปั้นนะครับ อันเนี้ย ดูนะครับ ดูปั้นข้าวเหนียว เอาปั้นให้เบิ่งนะครับ ปั้น
ข้าวมันเหนียว
ปั้นแน่นๆ นะครับ ถ้าปั้นมีแน่นมันก็จานนะครับ หรือว่าบ้านลาวเอิ้นว่าเหนื่อยนะครับ หรือว่าภาษากลางเรียกว่ามันแตกนะครับ ข้าวเหนียวมันจับตัวนะครับ แน่นอยู่แล้วนะครับ มันมี
อุ่นข้าวเย็นมาเลย
ครับ กินข้าวเย็นนะ ข้าวเย็นเอ็นใหญ่
เหนียว
เหนียว เหนียวนะครับ ผู้ไทยว่าเหนียว คือข้าวเหนียว ผู้ไทยออกว่าข้าวเหนียว แต่ภาษากลางเรียกว่าข้าวเหนียวนะครับ เนี่ย สมชื่อนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ แซ่บบ่น้าสาว
แซ่บ
แซ่บ มากินหลายๆ เด้อครับเด้อ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ โอ้ สุดยอด กินดีนะครับ กินดี กินอุ่นนอนอิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าว่ากินข้าวแซ่บนอนหลับนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ คือนะครับ น้าบ่าวน้าสาวนะครับ เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ กินข้าวแลงนำเดียวนะครับ ก็ นะครับ นี่คือนะครับ บรรยากาศนะครับ สาวผู้ไทยนะครับ กินแบบพอเพียง อยู่แบบเรียบง่ายนะครับ กินข้าวแลงมืดแหน่สักน้อย ค่ำแหน่สักน้อยกะมีเป็นเพอนะครับ มื้อนี้มีหนาวนะครับ มื้อนี้มันมีหนาว อากาศดีแล้วครับ ซุมื้อนะครับ จะหนาว มื้อนี้อากาศอุณหภูมินะครับ ดีขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้น อากาศเริ่มฮ้อนแล้วนะครับ ก็อยู่แบบนั้นครับ เพลอจานเพลอนะครับเนี่ย
ข้าวกระแดง
โอ้ ข้าวกระแดง
เกอไก่
ครับ ข้าวกระแดงเกอไก่นะครับ ฟังนะครับ ผู้ไทยนะครับ เขาบอกว่าข้าวกระแดงเกอไก่ แปนะครับ แป ข้าวแห้งนะครับ ข้าวเหนียวแห้งที่ตากแห้งแล้ว เขาเรียกว่าผู้ไทยว่าข้าวกระแดง ข้าวกระแดงคือข้าวแห้ง กินไม่ได้นะครับ สามารถที่จะเอามาให้ไก่กินนะครับ อันนี้คือศัพท์เฉพาะนะครับ ศัพท์ภาษาผู้ไทย ข้าวกระแดงคือข้าวแห้ง ข้าวตากแห้งนะครับ ภาษากลางนะครับ โอ้ สุดยอดครับ มื้อนี้นะครับ น้าบ่าวน้าสาวกินข้าวแซ่บนะครับ คือนอนหลับฝันดีมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นเลขออกได้มื้อวันที่ 17 นะครับ มื้อนี้วันครูนะครับ 16 มกราคม 2564 วันนี้ปกติหวยจะออกนะครับ แต่มื้อนี้เขาเลื่อนนะครับ เนื่องจากว่าวันครู ก็เลยเลื่อนเป็นมื้ออื่นวันที่ 17 นะครับ กินข้าวแลงนะครับ แซ่บๆ นอนหลับฝันดีมื้ออื่นนะครับ ถืกลอตเตอรี่นะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ วันที่ 17 <laughs> ถูกหวยรวยล้านเด้อ น้าสาวเด้อ น่ะ เงิน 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 เพิ่นน่ะ เพิ่นได้เงินพร้อมนะ ขนาดกินข้าวยังได้เงินนะครับ นี่คือผู้ไทยนะครับ ผู้ไทย <laughs> ขนาดกินเงินนะ กินข้าวอิ่มแล้วก็จกเงินมานะครับ โอ้ย นะครับ เนี่ย ขอเฮ้ยนะครับ ร่ำๆ รวยๆ มื้ออื่นนะ ถืกเลขนะครับ รางวัลที่ 1 ไปแล้ว น้าสาวเอ้ย ครับ นะครับ คำว่าเออนะครับ เออเนี่ยคือเป็นคำรับนะครับ ถ้าเป็นภาษากลางก็เรียกว่าค่ะนะครับ ค่ะ แต่ผู้ไทยว่าเออ เออ คือคำรับนะครับ คำขานรับว่าค่ะ คำลงท้ายนะครับ อันนี้คือเน้นย้ำนะครับ ผู้ไทยคำว่าเออเนี่ยคือค่ะ ถ้าเป็นภาษากลางค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ว่าครับนะครับ เออ นะครับ อันนี้คือนะครับ อันนี้คือนะครับ เล่าสู่เดี๋ยวฟังนะครับ ภาษาผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยมุกดาหารนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ บ้านนาโดนะครับ ตำบลนาโศก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube นะครับ ครูตึ๋งพาตะลุยนะครับ มื้ออื่นนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูนะครับ ช่อง YouTube ครูตึ๋งพาตะลุยมื้อนี้นะครับ มื้ออื่นนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับ ถูกหวยรวยล้านนะครับ มื้อนี้ก็ขอให้นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่น ได้เงินแสนแบมือมา ได้แก้วมณีโชติ โพดฮ้ายอย่ามาพาน มารฮ้ายอย่ามาเบียดนะครับ ถูกหวยรวยล้านนะครับ สำหรับนะครับ น้าบ่าวน้าสาวมื้อนี้นะครับ ที่อันกรุณานะครับ เฮ้อครูตึ๋งนะครับ เอ็ดคลิปมื้อนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ น้าบ่าวน้าสาวเด้อครับ สาธุ ขอบคุณมากครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยล้านทุกคน สวัสดีครับ